ฟากฟ้า เอาของไปส่งให้หน่อยนะ
ได้จ้ะ ฟาริสเอาของนี้ไปส่งให้หน่อยนะ
อันนี้คือนี่เขียนไว้ช่องนี้ให้หน่อยนะ เร็วเอาไว้ตรงนี้ ไว้สุดท้ายนี่ไว้นี่
ช่วยใช้นะ
วางชิดเข้าไปหน่อยวางชิดเข้าไปหน่อย
เฮ้ยระวังเว้ย
โอเคครบนะครบนะครับผม
เออ
เดี๋ยวกล่องนี้
กล่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลครับผม
ไปโชคดีนะครับ
เจอกัน
โชคดี
อากาศเย็นเย็นตรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมได้ยินมาว่าที่นี่เป็นแหล่งศูนย์รวมสินค้าส่งออกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ
คือของเราอยากจะทำสินค้าส่งออก ผมมีความฝันว่าอยากให้สินค้าของเราเป็นที่รู้จักของชาวโลกอะครับ
อืม
ยินดีเลยค่ะ เราให้คำแนะนำได้นะคะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นอะไร
ได้ครับ
หัวใจค่ะ
ฝากหัวใจของเราด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ฝากหัวใจของฟากฟ้าด้วยนะคะ
เพราะอามีนห้ามผม ไม่ให้ขายบ้านของพ่อคืนนั้น ผมจึงได้พบกับสิ่งดีๆในวันนี้ ปัตตานีบ้านของพ่อ บ้านของผม ที่นี่เปลี่ยนไปมาก วันนี้หลายคนมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ทุกคนมีรอยยิ้มให้กันและกันเสมอ
เชิญครับ
ภาพฝันของอามีนเป็นจริง อามีนเปิดร้านกาแฟเล็กๆอยู่ข้างศูนย์รวมใจปัตตานีของเรานี่แหละ
บรรยากาศดีนะครับ ครับผม เคยเคยมาทานไหมครับ จะให้แนะนำอาหารอะไรไหมครับ
รสชาติและฝีมือการชงกาแฟของอามีน
ก็มีเอ่อแซนด์วิชทูน่า
ลูกค้าหลายคนติดใจจนต้องกลับมาเป็นลูกค้าประจำกันเลยทีเดียว ภาพฝันของลุงสงบ เกษียณตัวเองเปิดร้านต้นไม้ รับจัดสวนอยู่ในตัวเมืองยะลา ถ้าผมมีโอกาสผมจะแวะไปเยี่ยมเยียนแกเสมอ ลุงแกก็ชอบอวดโชว์ของผมตลอด จนบางครั้งก็มีการเอาของเก่ามาโชว์แล้วโชว์อีก จนผมต้องบอกว่าหอยทากตัวนี้ผมเห็นบ่อยแล้วครับลุง ภาพฝันของซากริส หลังจากแต่งงานก็สุขุม และเสียสละให้ครอบครัวทุกอย่าง เปิดร้านขายเสื้อผ้าบูติกที่นราธิวาส บ้านเกิดของภรรยา และบางครั้ง ซากริสก็ยังวนเวียนกลับมาช่วยโค้ชสอนตะกร้อให้กับทีมปัตตานีเหมือนเดิม ภาพฝันของฟาริส ความสำเร็จในการวาดภาพ และการแสดงภาพที่หอศิลป์หลายที่ ครั้งหนึ่งเขาได้กลับไปหาลุงที่วาดเรือกอและด้วยความเคารพ และเข้าใจกับชีวิตมากขึ้น ฟาริสมีเจ้าตัวน้อยแล้วนะครับ ปู่กับย่าก็เห่อหลานมาก ก็ถือว่าเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับครอบครัวฟาริสเป็นอย่างดี ในส่วนภาพฝันของชุมชนของเรา คนสำคัญที่เราลืมไม่ได้หนึ่งคนนั่นก็คือ โค้ชตะกร้อของเรา ท่านยังคงทำหน้าที่เป็นกำลังหลักของทีมปัตตานีรวมใจ ผมไม่มีทางลืม ท่าทางที่เคร่งขรึม พูดน้อย แต่ก็มากด้วยความมุ่งมั่นของโค้ชที่ดี ส่วนภาพฝันของผม ผมก็ยังอยู่ที่นี่ครับ กับครอบครัวที่ผมรัก บนแผ่นดินที่ผมศรัทธา และพวกเราทุกคน จะอยู่ที่นี่ตลอดไป
เมื่อมนุษย์ได้ตายลงไป การงานของเขาก็ขาดสะบั้นลงไปสิ้น เว้นแต่สามประการ การทำทานถาวรที่เป็นสาธารณประโยชน์หนึ่งความรู้ที่ตนสอนและยังเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นหนึ่งและบุตรที่มีคุณธรรมซึ่งขอพรให้กับเขา อีกหนึ่ง
ถ้าเธอย้ายไปแล้ว แล้วเธอจะกลับมาอยู่ที่นี่อีกไหม
อืม ก็ไม่รู้สิอืมแต่ว่าเธอไม่คิดจะย้ายออกจากที่นี่หรอ
ไม่หรอก ฉันชอบที่จะอยู่ที่นี่
ฟากฟ้า ไปหรือยังอะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวจะสายนะ
เราชื่อฟากฟ้านะ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร
เราชื่อศรัทธา